ทนายรัชพลยินดีเข้ามาดูแลลุงพลในการก่อสร้างพญานาค แฟนคลับ FC ฝรั่งเศสออกค่าใช้จ่ายให้ ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ ทนายรัชพล สิริสาคร ได้มีโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กระบุข้อความว่า วันนี้มีหญิงไทยใจดี อาศัยในประเทศฝรั่งเศส ติดต่อมาให้ทางทนายรัชพล สิริสาคร ไปช่วยดูแลลุงพลในการก่อสร้างพญานาค โดยจะออกค่าใช้จ่ายให้ เพราะอยากให้ชาวกกอกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมไม่รู้ว่าพี่เขาพูดจริงหรือพูดเล่น เบื้องต้นผมยินดีไปให้ อยู่ระหว่างรอพี่เขาโอนค่าใช้จ่ายครับ ข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีๆนะคะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็มีผู้คนแฟนคลับ FC ได้เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันมากมายค่ะ อย่างเช่นคนแรกบอกว่า ไปด้วยค่ะ อยากร่วมสร้างพญานาคด้วย ความคิดส่วนตัวเป็นบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ ทำด้วยใจไม่ได้หวังผลอะไร คือสุดยอดมากค่ะ ดีใจแทนลุงป้าค่ะ แฟนคลับท่านนี้บอกว่า ได้ยินแบบนี้แล้ว รู้สึกดีใจมากค่ะ ขอบคุณแทนลุงและชาวบ้านกกอกด้วยนะคะ สาธุ ขอให้สมหวัง ขอให้เป็นจริงเถิดนะคะ ขอบคุณทั้งผู้ใจบุญและคุณทนายรัชพลค่ะ ดีใจจัง สงสารลุงป้า ขอให้เป็นจริงนะคะ ดีใจกับคนกกอกด้วยค่ะ ที่จะมีของดีไว้บูชาในหมู่บ้าน ส่วนแฟนคลับท่านนี้ก็บอกว่า การทำบุญไม่มีใครบังคับใครให้ไปทำ เขาทำจากใจ เงินเขาจะให้ใคร ใช่ว่าจะโง่ เขาให้เพราะอยากจะให้ ทำบุญ เขามี เขาอยากทำ พวกคนด่าก็บาปที่ปากเขา เห็นแล้วรู้สึกว่าคนพวกนั้นจิตใจไม่อ่อนน้อมเลยค่ะ สาธุกับผู้ที่จะช่วยสร้างพญานาคนะคะ FC คนต่อมาบอกว่า คิดว่าลุงพลและคนที่ร่วมช่วยสร้าง เขาหวังเพื่อประโยชน์ส่วนรวมที่ชาวบ้านในพื้นที่จะได้มีงาน มีรายได้ บางคนก็มองด้านเดียว คิดว่าเขาจะเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ความเชื่อและความศรัทธาของคนเรามันไม่เหมือนกัน ไม่ชอบก็ไม่ต้องไปยุ่ง ส่วนตัวไม่คิดว่าแกเปลี่ยนอะไรหรอก แกก็ยังเป็นแกแหละ ยังไงคุณทนายช่วยดูแลเรื่องเงินให้ดี แต่ทนายเก่งอยู่แล้ว เราเชื่อ ทำทุกอย่างให้ถูกต้องชัดเจน ลบคำครหาที่ถาโถมเข้าใส่ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดี FC ท่านนี้บอกว่า อนุโมทนาสาธุกับคุณพี่ท่านนี้ด้วยนะคะ ถ้าลุงสามารถสร้างจนเสร็จ ไม่มีแมงมากวน คุณพี่กับทนายจะได้อานิสงส์มากๆเลยค่ะ ขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ มีแต่ความเจริญนะคะ สาธุค่ะ FC ลุงพลต้องกราบขอบพระคุณ ท่านผู้ที่มีจิตใจสูงและเมตตา ที่ส่งคุณทนายมากฝีมือ มาดูแลครอบครัวลุงพล ขอให้อานิสงส์ในครั้งนี้ ครอบครัวของพวกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป FC ท่านนี้บอกว่า หากมองลงไปลึกๆ ชาวบ้านกกอก รวมทั้งชาวบ้านหมู่บ้านใกล้เคียง มีรายได้จากการค้าขายเล็กๆน้อยๆ จุนเจือครอบครัว บ้างก็เป็นยูทูบเบอร์ ทั้งๆที่เมื่อก่อนไม่รู้จัก YouTube ด้วยซ้ำไป ชาวบ้านบางกลุ่ม เมื่อก่อนขายกล้วย มีคนไปรับซื้อจำนวนจำกัด ตอนนี้ก็สามารถขายที่ตลาดได้ คือดีค่ะ คุณทนาย ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เราคิดแบบนี้ สาธุค่ะ
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ